สบายดีพี่น้องผู้สุผู้สุคนมาสู่บอนพี่น้องตากผ้าพี่น้องใส่เบิ่งค่ะ จะรอดไหมเนี่ย ฮัตตากแล้วเลยนี่ค่ะพี่น้องจ้าเหลียดจำเลยค่ะ เนี่ยเบิ่งที่เนี่ยเบิ่งพี่น้อง ลงเม็ดอีกตั้งหาก ลงเม็ดแล้วอีกตั้งหากพี่น้องจ๋าสิว่าจังไดบัดนี้ โอ้ยบ่ไหวเก็บก่อนค่ะ สบายดีพี่น้องผู้สุผู้สุคนมาสู่บอนพี่น้องเอ้ยเบิ่งอีกแน่ เบิ่งอีกแน่เบิ่งอีกแน่ตายแท้ๆบัดนี้ มืดมาอีกแล้วพี่น้องไปตาตายที่เดียวกันดอก คุณ คุณ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เขาสั่งของ
ใส่เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยพุ่น เขียวปื้อๆพี่น้องเบิ่ง พุ่น เบิ่งเอาเลยพี่น้องเบิ่งด้วยตาเปล่านี่มัน เบิ่งด้วยตาเปล่ามันอันนี้ค่ะ พุ่น มืดคักมืดแน่พี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่นมืดคักมืดแน่ มืดโพดมืดโพ มืดเป็นตาย้านอีดีหรอ เป็นตาย้านแม่นบ่บ่แม่นเด้น่ะ บ่แม่นใช่ไหมแบบ
แล้วก็ไม่จะถึง
บ่แม่นซัก เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นมืดคืออยู่ เป็นตาตายอีดีพุ่น มืดโพดโพเบิ่งเอาค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศ ตอนนี้บ่าย 3 โมงโอ้วันประยุเด้น่ะ วันประยุเด้น่ะ เสียบีบแต่วันประยุ
ที่กี่มันหนักหมดเลย
ทางไหน ทางไหนก็ไหนเป็นมันบีบแต่แปดอยู่เมื่อกี้
ขี่ไปแล้ว
สวัสดีพี่น้องเดียว
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องป้องปาย เมื่อดึกคือมาแล้วพี่น้องป้องปายเอ้ยเป็นตาตายมาเขาก็เป็นบ้าแดนหวนอยู่พอ มันมืดพี่น้องเอ้ยมืดคัก แจงจริงปิงจริงปิงจางปาง ถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนค่ะว่ามันมืดขนาดไหนผมเป็นตาตายพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้ว มืดมาแล้วหน้าดำหน้าคำไม่เลยพี่น้องค่ะ คือทั้งฟ้าทั้งฝนพี่น้องเอ้ยพุ่น ฝนกับอันนี้พี่น้องเอ้ยฝนกับยิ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 บอยู่ค่ะ บรรยากาศของพี่น้องเบิ่งใส่เบิ่งเมฆก่อน เมฆไหลพี่น้องเอ้ยเมฆไหลเมฆไหล เมฆไหล ยาวๆอยู่ พิงไว้พิงไว้ ให้เบิ่งเมฆค่ะ มัน ความมืดของเพิ่นค่ะพี่น้องจ้า แล้วพี่ว่าสิเปิดแสงสว่างให้มันสุดก่อนค่ะ เอาสุดๆก็คักเลยเด้สุดๆก็คักเลยซ้ำนี่พี่น้องค่ะ มากระเด็นหวนสะใส คุ้มตาได้ มาเลยพี่น้องคะ มาเลยพี่น้องคะ มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะมืดมาแล้วจ้า มาแล้วค่ะทั้งฝนทั้งฟ้า ทับมาให้มันมาเนี่ยแหละให้มันมาก็ได้ มืดแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ ให้เบิ่งท้องฟ้าพี่น้องคะ ดูเมฆค่ะ หันฝนมาให้มาดูแบบไปมาสิสาดมาให้มา ให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เห็นแต่ยานคุ้มตาเขียวดุมๆมากพี่น้อง ให้เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่งพุ่น ให้เบิ่งก้อนเมฆค่ะพี่น้องจ้าให้ฝนคักเลยลูกค่ะ มาแล้วค่ะ ตายเลยค่ะ
ประตูสเก็ตหมดเลยเนี่ย
คุณค่ะ คุ้มตาแดงไว้เลยค่ะ มารวมกันหมดแล้วค่ะพ่อใหญ่ไปหาหมออีกเด้อพี่น้องเด้อ จวดจวดจวดจาดกระดวดกระดาษ
ที่สอง ที่
พิษพิษพิษมา
ไม่รู้
ฮะ
ถ้าจะดีค่ะ
ยัง งับมาเถอะ
ถ้าจะดีค่ะ
บ่ไปพิษทั่วไปไปใส่เสื้อกันฝนไปไปไปแลน ไปแลนเฮ้ย พุ่น ให้น้องแวบไปปิดอันนั้น ไว้ดูไว้ไปปิดประตูบ้านนั่นมันเปียกเบิดพี่น้องเอ้ยพ้นสาดน่ะอันใส่ผ้าใส่ที่นอนค่ะหน้าต่างค่ะ ทั้งฝนทั้งฟ้ามาเดียวพี่น้องไม่บ่รอดได้อพี่น้องจ๋าไม่รอดค่ะ ไม่รอดเลยค่ะไม่รอดเลยค่ะฝนมาแล้วค่ะ สัมโบะเลยค่ะนี่ ไปไปไปได้ยัง ไปใส่ละ ผมแบบน้อยใส่ละ เอารถมาใส่บติดนี่ สตาร์ทบ่ติดหรือมั้ง ท้องฟ้าสองแบ่งกันสองสะ ถือแล้วไม่รอดค่ะพี่น้องค่ะ คนแล่นเอาน้องแวมแล่นเอาพี่น้อง มอไซค์บ่ติดแล่นเอาล่ะ โอ้ย เจแวมแล่นเอาพี่น้อง เอาคือมอไซค์เป็นจังได๋
มันสตาร์ทบ่ติด
เจ้าได้หมุนไว้ไหมน่ะหมุนคืนไหมน่ะจะไปเปิดไว้อีกเด้ สวิตช์มันน่ะอันนั้นน่ะ
หมุนแล้วนะ
กุญแจน่ะได้ปิดไว้ไว้
เฮ็ดละ
เออ แต่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเพียงเรื่องผลมันสาดค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพากินแพรวาทำอย่างเนาะ พี่น้องถือว่าคลิปแพรวาก็ผู้คนจะได้หนุ่มเรื่องก้าวหน้าค่ะอย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ FC ใหม่ที่กำลังมาติดตามนะคะเข้ามาแล้วค่ะแพรวาจะได้แพรวากันหาว่าทุกคนจ้าขอบคุณ FC เก่าที่แวะเวียนมาบางคลิปแพรวาตลอดนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ